สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาตรวจสอบลมฟ้าอากาศกับเปิ้ลกุลธิดากันค่ะ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน และฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคใต้ฉบับที่ สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งจะมีผลกระทบไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ ทั้งนี้เนื่องมาจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ค่ะทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยนะคะ สำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะ ดังนั้นขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่เย็นลงกันด้วยนะคะ และสำหรับร่องมรสุมตอนนี้ยังคงพาดผ่านภาคใต้ค่ะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านในบริเวณดังกล่าว ลงสู่ทะเลอันดามันในขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน ดังนั้นทำให้ภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มค่ะ